เราจะมาพบนายกซึ่งตอนนั้นน่ะนายกก็ยังไม่ได้เดินทางมาป้าก็ออกมานอกสถานที่นิดนึงมันเป็นบริเวณลานจอดรถแล้วก็เสร็จแล้วอ่ะป้าก็ยืนอยู่บริเวณนั้นตำรวจก็เข้ามาถามว่าป้ามาทำไมป้าก็บอกว่ามาร้องทุกข์เรื่องอาชีพค้าขายของป้าแล้วทำให้ป้าแบบว่าคือมันไปไม่รอดก็เรื่องของเศรษฐกิจแล้วเขาก็บอกให้ป้าไปที่โรงพักไปศูนย์ดำรงธรรมอะไรต่ออะไรป้าก็บอกป้าไปมาหมดแล้วแหละซึ่งวันนี้มันเป็นวันดีที่นายกอ่ะมาตรงนี้ป้าก็อยากจะเจอและอยากจะฝากท่านไว้ก็มีตำรวจผู้ชายสองคนเข้ามาหาป้าโดยแบบเหมือนประชิดตัวซึ่งทำป้าตกใจอ่ะป้าก็บอกว่าอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเข้ามาโอบกอดเราว่าใจเย็นๆนะป้าอะไรทำนองเนี้ยเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็ชาร์จเลย